สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับและนี่ที่ตอนนี้เราอยู่เกม Real Racing สาม อีกเช่นเคยครับ ซึ่ง เดี๋ยวนี้เราไปซิ่งเจ้า Godzilla ในตำนานนะครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Nissan Skyline GT-R V-Spec อาร์ สามสิบสี่ นะครับ ซึ่ง แน่นอนว่ารุ่นนี้เป็นรถ ที่ผู้ชายหลายๆคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนถ้าแบบ ใครได้ตามข่าวรถมานะ เพราะว่าคันนี้เป็นแบบ สุดยอดจริงๆนะครับ แต่ฉายา Godzilla จริงๆเนี่ยมันมาจากชื่อของ อาร์ สามสิบสอง ครับที่ทำไว้ในสนามแข่งครับ ซึ่ง แน่นอนว่ารถคันนี้เป็นรถญี่ปุ่นที่ทรงพลัง ค่อนข้างจะมากเนาะที่ผมรู้จักมานะครับ ซึ่งสเปคคร่าวๆของตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หก สูบ สองจุดหก ลิตร กำลังสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้าครับ กับแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ให้ความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถเร่งจากศูนย์ถึงร้อยได้ภายในเวลา ห้าจุดสอง วินาที ซึ่งก็ค่อนข้างจะแบบแอบไม่ทรงพลังนะ แต่ความโด่งดังของมันเนี่ยที่ทำให้แบบ สุดยอดจริงๆ โดยรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถรุ่นโปรดของ Paul Walker นะครับ เป็น จากหนังเรื่อง The Fast and Furious เอง โอเค สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้ ถ้าพร้อมเราก็ไป ซิ่งซ่ากันดีกว่านะครับ กับเจ้า Godzilla คันนี้นะครับ โอเคครับผู้ชม ตอนนี้เราไม่น่าขอการแข่งครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปนี่ดีกว่า ไม่ต้องเปลี่ยนสีหรอก เพราะว่าสีรุ่นนี้เป็นสีเอกลักษณ์ สีเอกลักษณ์ของทางนี่อยู่หรือเปล่า ทาง สกายไลน์ คงงั้น สีนี้สวยนะ แต่สีที่ Paul Walker ทำอ่ะสวยกว่า สีที่ว่าเป็นสีแบบเงินเงินตัดผ้าสีน้ำเงินมั้ง ประมาณนั้น ไม่แน่ใจว่าสีอะไร แต่สีมันประมาณนั้นแหละ อืม โอเค ขับขวาอยู่แล้วแหละ เป็นรถเอเชีย ญี่ปุ่นต้องขับขวาอยู่แล้ว เอามีชิปอยู่ที่ข้างทาง ข้างในก็ประมาณนี้ ค่อนข้างจะเรียบๆนะ เพราะรถคันนี้ก็เป็นรถที่มีอายุมาสมควรเหมือนกันจริง อืม เป็นไงล่ะ ชอบเสียง แล้วผมลืมบอกไปเมื่อกี้ว่ามันมีนี่ด้วยครับ มีเครื่องแบบ twin turbo อยู่นะประเด็นอ่ะ มีเทอร์โบแปะอยู่ด้วย สองตัว นะครับ ผมลืมบอกไปเมื่อกี้ กำลังก็เลยสูงไง โอเค อืม เฮ้ย ขับรถขับรถไปได้เป็นไงล่ะโห สวย ดูญี่ปุ่นสายดิบอยู่แล้ว อืม อืม หลุดโค้งเป็นเป็นนิดนึงนะ เบรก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  โอเคชนไปหนึ่งที ก็จะอืดนิดนึงนะประเด็นรถอะจะอืดอืดอืดนิดนึง โอเคอืม รู้สึกว่ารถพวกนั้นน่าในปัจจุบันน่าจะมีราคาสูงมากนะรถคันนะน่าจะมีมูลค่าที่สูงพอสมควรเลย เพราะมันจะมีแบบพวกอะไรอะพวกนักแต่งดังๆเช่น แซดจูนมั้งที่ว่า ลดราคาแบบ เกือบหลักร้อยล้านนั่นมั้ง เพราะมันแบบมันสุดจริงนะคันนั้นผมบอกเลย ชนไปหนึ่งที แต่ได้อย่างที่เขาไม่เอาตัวแซดจูนมาโอ้โหไม่งั้นแล้วก็ คนได้เห็นความแรงกว่าคนว่าคันนี้ได้แบบแน่นอน แต่ที่นี่ก็เหลือแล้วเพราะมันเป็นตัวแบบ V-Spec มั้งเป็นตัวแบบอัปเกรดมาอีกนิดนึงนะ ที่จะมีมีรถอื่นๆอีกโอ้โหหลายรุ่นอ่ะจริงผมจำไม่ได้หมดหรอก ทั้งเอ่ออะไรวะ เอ นึกไม่ออกอ่ะแต่มันมีเยอะมากเลยจริงๆลองไปหากันดูได้นะครับคือแบบเยอะมาก รุ่นย่อยๆของ Skyline แบบเยอะจริงๆ อาร์ สามสอง อาร์ สามสาม อาร์ สามสี่ อาร์ สามห้า แล้วก็ล่าสุดน่าจะเป็น อาร์ ห้าสิบ มั้ง ที่ว่าทางบริษัทอิตาลีออกแบบโดยคนอิตาลีนะครับ ทรงจะแบบมนๆหน่อย แบบสุดจริงครับคันนี้ อืม โอเคได้อยู่ อืมรู้สึกชอบคันนี้วะ รู้สึกจะขับก็รถรถหลังไปแล้ว น่าจะใช่นะครับ โอเค อืม ได้อยู่ โอเคสวย อืม โอเค ไปครับข้างในดีกว่า นิดนึงนิดนึง อืม รู้สึกก็เป็นเกียร์มากเลยไม่รู้เลย ไม่รู้ว่ามันแบบมันดูมีความไพเราะดีเหมือนกันนะคันนี้ พอเป็นเกียร์เนี่ย ผมสัมผัสตลอดเลยช่วงนี้ หาแล้วลงข้างทางหลุดไปนิดนึง เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาเล่นย้อนใหม่ได้นะครับ โอเค โอเค พอจอด จอดเถอะ มันจะไม่เสียมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ โอเคเดี๋ยวไปการแข่งขันที่สองตัวดีกว่านะครับ โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้เราไม่นักกล่าวการแข่งซึ่งผมขออนุญาตดูสีสักนิดนึงนะว่าปรับแต่งอะไรได้ไหม เนี่ยสีออก อันนี้สีออกครีมครีมขุ่นๆมั้งนะ อันนี้สีดำ อันนี้สีอะไรเฮ้ยสีม่วง เฮ้ยสีม่วง เฮ้ยสีนี้ คุ้นอะ ใช่จูนปะ อันนี้ไม่ได้อันนี้จำไม่ได้นะครับว่า สีมันเป็น สีอะไรแต่สีม่วงคุ้นๆมากเลยจริงๆมันสีแซจูนอะ ไม่รู้ใช่เปล่า โอเคไปเริ่มต้นกันดีกว่านะครับ ซิลเวอร์สโตน ที่เป็นแบรนด์ นี่ปะอุปกรณ์ไอที ชื่อคล้ายๆกันไงซิลเวอร์สโตน หินเงินครับหินเงิน โอเค ไป ขับสีม่วง โอ้โห แอบอืดนะ โอเคได้อยู่ อืม โค้งง่ายครับคันนี้บอกเลยเขาโค้งง่าย เพราะรถมันไม่เร็วจริงๆเหมือนนิสสัน ซี เอ็ม ยู เอส สิบห้า เมื่อวานเลย ที่แบบรถมันจะแบบช้าๆอืดๆนิดนึง control ง่าย ที่ไหนชนก็เลย drift โอเคได้อยู่ อื้อหือเสียง โอ้เฮียหลุดโค้งไปเลย หลุดยาวเลยทีนี้ เรียบร้อยครับเรียบร้อย แตก หลุดยาวอย่างนี้แตกแน่นอน โอเค ชิบหายเอ้ยชิบหายเลยจริงๆหลุดยาวนิดนึง ไม่เลยผมเล่นย้อนใหม่ได้ หลุดยาวเฉยเลยอะ ไม่ขายแล้วเลยโอเค อืมสวยอะ โอเคจออย่างเท่ ไปเรียบร้อย เดี๋ยวไปการแข่งที่สองเอ้ยเดี๋ยวไปการแข่งที่สามต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผู้ชมตอนนี้เราไม่น่ากรการแข่งสาวซึ่งเดี๋ยวเราจะไป เริ่มต้นกันดีกว่ามันเป็นโหมดชิงถ้วยอยู่แล้วนะครับ ต้องมีทุกตาต้องมีทุกคลิปนะครับ เพราะมันจะได้แบบรีบพลังของรถมาได้สุดๆไง โอเค มีคนตั้งแบบ power ก็เดิมเมื่อกี้เห็นอยู่แบบแบบ ไม่ใช่หรอกแต่ก็ใกล้เคียงจริง อืมลองข้างขาอีกหนึ่งที อืม โอเค อืมได้อยู่ชนหนึ่งที อ่าได้อยู่ได้อยู่ อืมลากเอ้ยลากเกียร์ว่ะลากเกียร์ เกียร์หกมั้ง คันนี้หกเกียร์มั้งจำผิด เฮ้ยชน ชนกันเอง ขับตามคันนี้ดีกว่าโปรเกอร์ไปเนี่ย อืม โอเคดิฟเข้าตรงนี้ได้อยู่ โอ้บงเปิดอ่ะเอาเชื่อเลี้ยวไม่ได้ โอ้โหกันชนหลังเปิดเอ้ยตัวเปิด มันเปิดตูด อืมสวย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  เบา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  โอเค อืมได้อยู่ โอเคสวย แต่วงกว้างไปไปนิดนึงนะ อืมตรงนี้ได้อยู่นิดเดียว พยายามเล็งความเร็วเข้าไว้ จะได้ออกจากโค้งได้ไว โอเค โอ้มันแค่สามร้อยคันเองโห สั้นอะจริง อืม สูงสุดมากจริง พอพอเบรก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  โหขนาดกระจกแตกหมดแล้วเออเลย ชนพอวอลเกอร์ไปทีเดียวกระจกแตกหมดเลย อืมโอเคได้อยู่ สวย อืม โอเคได้อยู่อืมสวยสวยสวย โอเค เฮ้ย เอาโค้งหลุดโค้งอีกโอ้โห เก็บได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันแข่งมาได้อยู่อยู่แล้ว อืมเป่าไฟบนท่อ โอเคได้อยู่ สวย โอเคเบรกค่อยเบรก ในความเร็วนะครับออกจากโค้งแต่นี่แต่นี่หลุดโค้ง โอเคได้อยู่ สวย เนี่ยดิบเกิน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อืมจบกับที่เซนะครับตอนนี้ โอเค อืมจบไปเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวไปจบคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบแล้วสำหรับการซิ่งเจ้า Nissan Skyline จี ที อาร์ V-Spec อาร์ สามสิบสี่ นะครับซึ่งแน่นอน วันนี้ก็จะแบบสุดจริงแหละในในชีวิตจริงนะในเกมก็ ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งก็จะช้านะแต่ก็ดีกว่า Nissan ซี วี สิบห้า เมื่อวานแหละอืดเหมือนกัน อืดเหมือนกันแต่ก็ถือว่าดีกว่าในระดับหนึ่งนะ โอเคแล้วพบกันใหม่อีกพี่นะสำหรับเกม Real Racing สาม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ